เลิกงานละโมก
ขอโทษครับ
เป็นอะไร
ครับ
จะบอกว่าดื่มมันปกติงั้นเหรอ
ก็ แค่นอนไม่หลับอะครับ ก็เลยลงมานั่งเล่นนิดหน่อย ยินดีด้วยนะครับ เรื่องคุณพีช
มันยังไม่จบแค่นี้ นายก็รู้
แต่ก็ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วไม่ใช่เหรอครับ
รู้แล้ว ว่าทำไมความรักถึงอันตรายต่อพวกเรา
คุณธีร์ เข้าใจสิ่งที่คุณท่านพยายามจะบอกแล้วเหรอครับ
ฉันไม่เคยรู้สึกกลัวตายมาก่อน จนกระทั่งได้รักพีช
บอดี้การ์ดของอาเซนี่ ถูกสอนให้มองความตายเป็นเรื่องใกล้ตัว มันคงถูกต้องแล้วล่ะครับ ที่ผมควรอยู่ให้ห่างจากความรัก
แต่นายไม่ใช่แค่บอดี้การ์ด นายคือเพื่อนฉันนะโมก นายยินดีที่ฉันได้เจอพีช ฉันเองก็อยากยินดีกับนายเหมือนกัน
ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ สุดท้าย ผมก็ต้องเอาตัวบังกระสุนให้เพื่อนอยู่ดี
แต่อาร์เซนี่ภายใต้การดูแลของฉัน จะไม่มีใครต้องตาย